ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ดวงคุณจะโชคดีแล้วครับ ยิ่งเฉพาะ 6 ราศี กุม ตุล ธนู เมษ กรกฎ กัน ดวงจะเปลี่ยนแปลง รวยลูกเดียวเลิกจนถาวร 100% คุณเป็นคนโชคดีใช่ไหม ถ้าใช่ คอมเมนต์ใต้โพสต์ รับผลคำทำนาย พิมพ์คำว่ารวยลูกเดียว ขอให้เป็นจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้โอกาสหน้า ติดตามเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ คลิปดีๆ จะมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ และอย่าลืมครับ กดติดตามดูผลงานดีๆ เมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือน วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ